ไปดูวินาทีนะครับในการไล่ล่าเป็นพ่อค้ายาเสพติดที่สระแก้วนะครับดูปฏิบัติการนี้ก่อนนะครับ
นอนลงไปนอนลงไปนอนลงไป นอนลงไป
นี่บุกเข้าไปจับคุณผู้ชมครับนาทีที่ตำรวจบุกเข้าไปตรวจสอบบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่เทศบาลสามตำบลสระแก้วอำเภอเมืองสระแก้วนะครับหลังจากได้รับการร้องเรียนบอกมีการลักลอบจำหน่ายยาเสพติดในชุมชนหนึ่งในผู้ต้องหาก็คือนายสุทนหรือว่านายโทนอายุ สี่สิบเอ็ด ปีจับได้ในบ้านพักนะครับแล้วก็มีวัยรุ่น สี่ถึงห้า คนกำลังมั่วสุมเสพยาและบ้านหลังนี้คุณผู้ชมเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไว้เนี่ยเยอะมากครับเลี้ยงแมว ยี่สิบ ตัวหมาอีก หก ตัว นายสุทนเนี่ยผู้ต้องหาบอกว่าเขามีอาชีพหาปลาขายรายได้เพียงวันละ สองร้อยถึงห้าร้อย บาทแต่เนื่องจากว่าเขาเป็นคนรักสัตว์เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวกว่า สามสิบ ตัวไม่รู้จะหาเงินจากไหนเอามาซื้ออาหารให้หมาแมวแต่สุดท้ายรายได้ไม่พอทำไงดีตัดสินใจคุณผู้ชมครับ ค้ายาบ้าเพื่อเอาเงินอันนี้เขาอ้างเขานะค้ายาบ้าเพื่อหาเงินมาเลี้ยงสัตว์ที่เขา
อ๋อเยอะพื้นที่เท่าไหร่ หมากี่ตัว
หมาตอนนี้มัน
รักครับ
เงินไม่พอค่าอาหารแมวกับหมา
ผมก็เลยหยุดครับ
มันตกเดือนเท่าไหร่ค่าอาหารแมวกับหมา
ห้าถังไม่อยู่อะครับเดือน
โอ
ข้าวนะ
้
ส่วนมากกับข้าวจะเป็นพวกปลานะครับ
ก็เลยต้องหารายได้เสริม
ครับ
อันนี้เขาอ้างแบบนี้นะคุณผู้ชมนะเชื่อไม่เชื่ออยู่ที่ตำรวจและคุณผู้ชมนะครับตำรวจคุมตัวนายสุทนพร้อมกับของกลางส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับตำรวจบอกว่าการรักสัตว์เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมแต่การหาเงินโดยวิธีที่ผิดกฎหมายไม่ใช่ทางออกที่เหมาะสมขอความร่วมมือประชาชนหากพบพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดคุณแจ้งได้นะแจ้งตำรวจก็ได้แจ้งศูนย์ดำรงธรรมก็ได้หรือว่าหน่วยงานปกครองในพื้นที่ก็ได้นะครับ
ค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ